เปิดตัวในตลาดโลกเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้มาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือ Lamborghini Temerario ครับ ซึ่งเป็น Electrify คันที่ สอง ของ Lamborghini นะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้อยู่ในกลุ่มขุมพลังที่เรียกว่า เอช พี อี วี หรือ High Performance Electrified Vehicle นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สี่จุดศูนย์ ลิตร วี แปด Turbo คู่ ซึ่งเป็นบล็อกใหม่ล่าสุดที่ Lamborghini พัฒนาขึ้นมาเองนะครับ โดยเครื่องยนต์บล็อกนี้มาในรูปแบบ Hot V พร้อมเพลาข้อเหวี่ยงแบบ Flat Plane พละกำลัง แปดร้อย แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อยสามสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัว ทำให้มีพละกำลังรวมอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ แรงม้า ในด้านอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ สองจุดเจ็ด วินาที สามารถลากรอบได้สูงถึง หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุด สามร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถหยุดรถจาก หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์เพียง สามสิบสอง เมตรนั่นเองครับ ต้องบอกว่านี่คือซุปเปอร์คาร์รุ่นใหม่ล่าสุด และเป็นผู้ที่รับไม้ต่อจาก Lamborghini Huracan นั่นเองนะครับสำหรับราคาค่าตัวของรถรุ่นนี้นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบสามล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บาทนะครับ อันนี้ยังไม่รวมการ Config Option ซึ่งมีให้เลือกหลากหลาย รวมไปถึงเฉดสีที่มีให้เลือกมากถึง สี่ร้อย สีนะครับ ส่วนคันข้างหลังผมนี้มีการ Config Option เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ราคาคันข้างหลังผมนั้นอยู่ที่ สามสิบสาม ล้านบาทนั่นเองครับ